สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้เข้าครัวกินอะไรดี วันนี้พาทัวร์ก็จะพากิน เป็นซี่โครง หมู ในราคา100ซี่โครงหมูที่เขาอบแห้ง ที่เขาอบมาแล้วแล้วทีนี้มันจะมีน้ำซอสของมันด้วย แต่ว่าเขาให้เรามาอุ่นอีกทีนึงเนี่ยมันจะมีน้ำซอสของมันด้วยมันจะใส่ แล้วก็ มันจะมีสองถุงชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่มากเลย แล้วก็เยอะด้วย เป็นซี่โครงหมูแล้วก็เข้ามาอบใน ตู้อบของเรา เขาก็จะบอก เยอะนะได้ประมาณหลาย หลายกรัมอยู่4.7 กรัม เยอะเยอะอยู่สองชิ้นนะคะ เป็นสองชิ้น นี่ชิ้นหนึ่ง แล้วเราก็จะราดซอสแล้วก็เข้าอบไปเลย ชิ้นที่สองก็ถือว่าเยอะมาก แล้วนี่ก็เป็นซอสของเขาซอสที่จะราด มันสุกมาแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องมาอุ่นอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้แบบ กินแบบร้อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็จะผัด ผักนี้ด้วยกินกับผัดน้ำมันหอยกินกับ หมูแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายด้วย วันนี้ไม่ได้หุงข้าวนะคะ วันนี้ขอกินเป็นอาหารฝรั่งนิดนึงนะคะ ทุกคนปิ่นโตเช้านี้ขอเป็นอาหารฝรั่งไงก็ขอให้ทุกคน ทานข้าวกลางวันให้อร่อยนะคะ แล้วก็ใครทานข้าว ตอนเช้าก็ขอให้ทานให้อร่อย ใครทานข้าวตอนเย็นก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะพาทัวร์ก็จะส่งปิ่นโตด้วยหมู ซี่โครงหมูอบนะคะ อบซอสยังไงก็ให้ทุกคนทานข้าวอร่อยนะคะ ไปดูเลยค่ะว่าพาทัวร์จะทำแบบไหน เชิญชมได้เลยค่ะ ไปนะคะพาทัวร์ก็จะ ตัดมัน ให้มันเป็นสองชิ้น แล้วพอมันสุกอีกค่อยตัดมันอีกนะคะ นี่ แล้วก็จะเอาซอสราดเลย ราดไปสักหน่อยสักถุงหนึ่งแล้วก็ค่อยราดอีกทีให้มัน เดี๋ยวแป๊บนึง เราก็ราดมันพอพิธีข้างเดียว ถุงเดียวเท่านั้นเดี๋ยวอีกถุงหนึ่งค่อยราดตอนที่มันใกล้สุกอีกรอบนึงเพราะว่าซอสมันก็สุกมาเหมือนกัน อันนี้ก็คือให้มัน ซึมเข้าไปใน นี่ เราก็เข้าไปในหม้ออบเลยนะคะเราหม้ออบก็เตรียมไว้แล้ว น่ากินไหมคะเดี๋ยวรอดูตอนสุกอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน อบมาแล้วนิดนึงนะคะแล้วก็พอตัวจะได้ใส่ซอสอีก เดี๋ยวแป๊บนึง ราดแบบนี้เลยเพราะว่ามันใกล้สุกแล้วทุกคน ก็เลยราดแบบนี้เลย แล้วก็เอาเข้าไปอีกนิดนึง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาเข้าไปอีกสักนิดนึงให้มัน ร้อนๆซอสอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว ใส่จาน นะพาทัวร์ก็ได้ทำกับข้าวหมูซี่โครงหมูอบนะคะ อบซอสแล้วก็ ผัดกวางตุ้งของญี่ปุ่นเนาะกวางตุ้งของญี่ปุ่น แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายก็มาทานข้าวกันด้วยกันทุกคนนะคะ ทานข้าว ไม่ว่าจะทานข้าวตอนไหนก็ถ้าดูพาทัวร์ก็ขอให้ทุกคน ทานข้าวให้อร่อยนะคะ วันนี้พาทัวร์ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก ทุก การติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณทุกเม้นต์เลยนะคะไงพาทัวร์ก็จะไปทานข้าวแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ทานข้าวให้อร่อย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ เอออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพาทัวร์จะส่งปิ่นโตให้ทุกคนกินเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นอะไรบ้าง ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ